หมดแล้วอ่ะหมดแล้วฮัลโหลไหนไหนใครบอกเวทไอ้เหี้ย
warp แล้ว warp แล้ว warp แล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไอเดนอะ slow แล้ว โอ้โห ไม่ได้ up ไอ้นั่นมาด้วย
สอง สาม หนึ่ง เป็นที่อะไรต้องอัพต้องนับนับตลอดเลยว่าเวลาตีเนี่ยไอ้สัส สองสาม
ไปบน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 ขึ้นบนไปขึ้นบนขึ้นบน
ระเบิดกลางระเบิดกลางเลยเปล่า บนเหรอ
ไม่ขึ้นบนก่อนเหรอ บนดิบนดิ เดี๋ยวให้ไอ้ไผ่วางผีไว้ข้างในเอาคลิปไป
ไอ้ไผ่เวลสองยัง ไม่สองง่ายๆหรอกไอ้เหี้ยยืนกันห้าคน
ยังยังยัง
ไม่แบบวางข้างในเลย วางไปเลยอาเล่ให้มันไม่กล้าเคลียร์ ตีเลย ตีเลยวางดอกไม้ละดอกไม้ เสร็จแล้วเราลงกลาง
ลงล่างลงล่างลงล่าง
ลงลงลง
ไม่วางไม่วาง
ไม่มีวับไม่มีวับ
เหลือสิบวิ
ลงกลางกลางกลางไอ้เหี้ยทีละเลน
สิบวิสิบวิสิบวิ สิบวิกลางเสร็จมึงไปล่างแล้วก็ฟาร์ม buff
เหี้ยสัตว์เลยอ่ะจริงๆ
เร็วเร็วเร็วไอ้เหี้ยเร็วเร็วกูเก็บดอกไม้กูยังไม่วางเดี๋ยวกูวางในป้อม เหี้ยทำเวลาเนี่ย วาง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 ไปวางเลย
ไผ่วางเลยไผ่
เออ
แผนส้นตีนไหม
เร็วเร็วเออแก๊ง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 
บูชิต ไปลงล่าง
ไปลงไปลงไปลง
บูชิตชิบหายเลย ไอ้เหี้ยโคตรบูชิตอ่ะ
ล่างต่อล่างต่อล่างต่อ
เสียคีบเสียคีบ
ความปัง
พี่คลิปพี่คลิป
มามามา
ไปไปไปล่าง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 ออกออกขวานกันมาคนละอันด้วย
บุกกัวกอแดงกูกอแดง
เดี๋ยวกูขวานเดี๋ยวกูขวาน
เอ้ยเราต้องไปมิดวอลกลางต่อด้วย
ไอ้เหี้ยบูชีพสัสเลยอ่ะเอ้ยเราดันล่างไปเลยเหี้ยไม่ต้องห่วงล่างแล้ว
ขึ้นบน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 สองคนขึ้นบนสองคน
เราดันล่างเลยเราดันล่างเลย
ล่างต่อล่างต่อล่างต่อแลกไปแลกไปแลกไปเราจบเราเน้นจบเราเน้นจบ
ไอ้เหี้ยทีมเราแม่งโคตรบูชีพอะมึงดูดิ
เน้นจบเน้นจบเข้าลิฟเข้าลิฟเข้าเราเน้นจบ
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
ที่บนที่บนครับที่บนครับ
เอ็น เอ็นนี่
บนครับบนแล้ว
เอ็นเลย
ยาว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 เมียนตีแล้วเมียนตีแล้ว เมียนตีเมียนตีข้างหลังข้างหลังข้างหลังระวัง
ทางความเฟ
เอ็นเลย
ยาวยาวดัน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 วางดอกไม้แล้ววางดอกไม้แล้ว
แตนป้อมอยู่
ไอ้เหี้ยเลือดจะหมดเลือดจะหมด
ดีกรุ๊ปดีกรุ๊ป
ขึ้นบนขึ้นบนแล้วขึ้นบนแล้ว
regroup regroup เฮ้ยเอาป้อมนอกก่อนเอาป้อมนอกก่อนเราเราต้องเอาฟาร์มสู้ฟาร์ม
บนบนคลิปเข้า
ไอ้เหี้ยบูชีพชิบหายอ่ะ อะไรเนี่ย ไปไปได้เลยมันไม่มีบัฟ
ไอ้แค่นี้ขนาดเคลียร์คลิปยังไม่ไหวเลย
ไอ้เหี้ยสามนาที
เร็ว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 ทำเวลาไอ้เหี้ยใจเย็น
เดี๋ยวเราต้องเราต้องถ่ายให้หมดทุกป้อมเลย
คลิปกลางเข้าแล้วนะทำคลิปกลางให้เข้าแล้วทำคลิปกลางให้เข้าแล้ว
อันติโอ้ยเฮียสตาร์มัน
ตายไป
กูกูจะตาย
Our hero has been killed.
แขนออกไปแล้ว
เร็ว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 มาคลิปกลางหน่อยมาคลิปกลางหน่อยกูอาเล่อยู่
กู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 กลับก่อนได้ปะเลือดจะหมด เอ้ยคีตีตายคีตีตายเหี้ย
ตายไม่ตายเดี๋ยวกูลงไปกันโคนอสกูลงไปกันโคนอส
ได้ได้ป้อมได้
กูได้ จะตายอีก จะตายโคนอสว่ะ
Our hero has been killed.
ตายแล้ว เอ้ยแต่โคนน้องก็น่าจะตายป่ะไม่ตาย
ไม่ตายไม่ตายโคนอสเลือดเหลือนิดเดียวใครก็ได้ไปร้านหน่อยนัดนัดนัดโคนอสข้างล่าง
ป้อมป้อมเดียว
Your team has destroyed a fort.
เออไปร้านป้อมไอ้เหี้ยนั่นน่ะโคนอสอะโคนอสอะโคนอสอะเห็นปะ
กูกู กูกลับก่อนเลยกูวาร์ปไป
An enemy has been slain.
เนี่ยชิบหายแล้วทำเวลาเร็ว
มันจะปั่นกู
จานตามดิ
ขึ้นบนขึ้นบนวาร์ปบนวาร์ปบนใครวาร์ปได้วาร์ปบนเลย
An ally has been slain.
บอลบอลบอลยังปิ๊ง
An enemy has
ผมผมมีกอใหญ่ผมมีกอใหญ่ดันเลยดันเลย
ไอ้
คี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 
ผมโยกล่างแล้วโยกล่างแล้ว ไอ้เหี้ย พี่ไอ้พี่ไอ้มีอันตีป่ะ อันอันตีโซนสกิลโซนให้หน่อย ตัวน้ำนวลโซน
มันไล่กูอ่ะ
เฮ้ยดันป้อมดันป้อม
An enemy has been slain.
ล่าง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 
Your team has destroyed a fort.
ดูเลือดกูไอ้เหี้ยกูโดนกูโดนยิงทีเดียวกูตายไอ้เหี้ยป้อมตีตาย
Ally has been slain.
ไปปะ งั้นรีก็งั้น regroup regroup
เลนบนเลนบน
Your team has destroyed a fort.
เออเหลือป้อมใหญ่เหลือป้อมใหญ่แล้วห้านาทีแล้วโอ้โหเฮีย คลิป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 ทำให้คลิปเข้าเร็วคลิปเข้าไอ้นี่อยู่ เลนกลางเลนกลาง
กำลังไปกำลังไปกำลังไป passive กูเต็มแล้ว
แต่เลือดกูไม่มีวะ
passive กูเต็มแล้ว passive กูเต็มแล้ว
มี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 อันตีแล้วมีอันตีแล้วเรา ได้ได้ได้เด่นได้เด่นได้เด่น
An enemy has been slain.
ได้ได้ดันต่อดันต่อ
ระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
An enemy has been slain.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยคุณน็อต
Never bother me
ดันดันดันเอ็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 นได้เอ็นได้เอ็นได้เอ็นได้
again.
มีมี
เร็ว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 กว่านี้
ข้างล่างกินล่างกินล่างข้างล่างข้างล่าง
เร็วกว่านี้เร็วขึ้นอีกเร็วขึ้นอีก
เร็ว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 ขึ้นไปอีกเร็วขึ้นไปอีกอีกแค่
บน
อ้าวกู
ทำเวลา
กันป้อม
เอ็นแล้วไอ้เหี้ย
เด็ดหัว
ไอ้เหี้ย
เออไม่มึง
เก็บเก็บเก็บ